พี่ตาเอ้ยแอ้วมันจะลากด้วยด้วยแล้เอามาเอของเขาจะลากให้ละเอเกมเอเกมไปนะผมไม่ไ่งแล้วพี่ผมไม่ได้ผมเราผมไม่ได้ส่งแลพี่ของของของขอาขอไอเต้ทิ้งของไปมเฮบี้มาพี่ผมเห็นี่้วพี่ผมพี่ได้แต่เฮบี้อ่ะได้แต่เฮบี้มันไม่พออ่ะพี่พี่การฮะแล้วคนแพ้อ่ะแพ้ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวได้สนายอ่ะไม่ไม่เห็นแล้วผ พี่ผมเราพี่โดนตบตายคนแรกเลยผมใช่ผมได้ที่สองอะพี่พี่ผมเหลือจะเป็นเด็กดีกันเดียวอ่ะเก็บเก็บเก็บของเก็บของโอ้โหยังตกยพี่ผมได้อะไรผมได้ที่สองอะใครแตะใครแตะอินเฟรนไม่หมดทสองก็ได้เฮฟวี่อะที่หนึ่งที่สองเป็นเฮฟวี่ที่สองที่ผานที่สี่ได้สนายก็เอาเฮฟวี่ไปแลกสนายก็ได้มอสแรกครับแรกมราได้สไนด์เลยพี่แลกอะไรก็ได้แต่จะแลกในในเฟซกลุ่มอ่ะบายบายพี่หนึ่งได้เฮฟวี่มันไม่คุ้มอะพี่ ตอนที่หนึ่งไงที่สองอะไรแฮปปี้ไงก็แนวกิจกรรมพี่ที่ถึงตู้ได้สองอย่างนะจ๊ะไอ้ที่ที่สามได้ช่นไรได้แจกกระเป๋าคนละก่อนเก็บกระเป๋าพวกเนี้ยนะแจกอะไรก็ได้โอ้หเจมทังคนโหเลยมึงวิ่งทุบใหญ่อย่างเดียวเลยนี่ไม่ไม่คุณอะไอ้แก่ทุบอยู่แล้วมึงก็มาแล้วมึงก็มาช่วยกูเลยฮะเออฟิดเลยฟิดเลยแล้วลองเฟซเลยผู้ชนะบอกวิถ่ายรูปถ่ายผู้ชนะยังเนี่ยว่าฉันผมก็มีแค่ามีครับมีผู้ชนะครับผู้ชนะ พวกแกป็สายอ้ไรพวกแกเป็นสายได้ครับเฮวี่เป็นสายเลยโะผมได้แต่เฮวี่ไม่งไป่ะ